สวัสดีครับ พบกับช่องก้านกล้วยรถไถซิ่งครับผม บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อละ คาหย่อใส่แต่กับงาน ทีมงานก้านกล้วยรถไถซิ่งครับ ให้หลานมาซอย จากบึงโขงหลง ได้ย้อนขนาดเขามาเบิ่งรถให้นำ สองคันครับ
แบบคู่แขวน
ผมว่าของผมงามล่ะ เบิ่งของมันดูนะ แฮงคักบาด <laughs> จัดเต็มครับผม เดี๋ยวจังสิรีวิวอีกเทื่อหนึ่ง เช็คพึ่งแล้ว เกี่ยวข้าวแถวสกลนคร อำเภอวานรครับ หน้าโคก หน้าไฮ่น้อยๆ ปากใหญ่ๆ คล่องโตดีขนาด ขนาดปากน้อยไปก็บ่เป็น เด็กน้อยมา เขาก็เบิ่งรถเบิ่งเรือให้ก็ไคแน่ครับผม
โอ้ บานมืออาชีพเลยครับ เฮ้ย สะอาดที่ก็เลย
เขาเล็กน้อยเขาฮู้จักเฮ็ด ฮู้จักเช็ครถเช็คเรือ เฮาก็ต้องเรียนรู้นำเขาไว้ สายๆ นี่ออกงานครับผม
รีวิวนะแม่ เกี่ยวกับคนกินนะ
จัดไป รถคันนี้ออกมาได้ เกี่ยวข้าวได้ 100 ไร่ จัดเต็มสปีดเลย เกี่ยวดันคมกิจ สร้างคมกิจ วานของศูนย์ ดันเข้าล่มนี่ ไล่นำกับบ่ทัน <laughs> เบิ่งเขาลุยลุยไป เจ้าของดันนำก้นว่าซั่น เบิ่งงานครับผม จกนาซา อย่างหนึ่งมัน หลานก็รักษารถดีครับ มาเพิ่นต้องเป่า ต้องเช็คตลอด ถ้าวัยรุ่นมักรถครับ วัยรุ่นสร้างโต งามงามงาม แจ่มแจ่ม งามจังสิบ่ได้เขียนอันนั้นเด้อครับนี่ ได้ลงไฮ่นาแล้วจวดอย่างเดียวเด้อนี่ครับนี่ ฟังเสียงนี่จนได้เอิ้นไว้ เซา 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 กินข้าวก็บ่เซา <laughs> รถมันขับม่วนขับคล่อง อยู่เถียงนาคือเก่าครับผม เตรียมตัวออกงาน มื้อวานทำท่าฝนสิตก มื้อนี้แดดจ้าแล้ว เด็กน้อยมาแต่งตะแกรงให้ใหม่ ไคขึ้นหลาย ของสองสามมื้อ โอ้ย มีแต่เฟือง แต่ว่าก็ยังใส่ตะแกรงเก่าอยู่
ตะแกรงเก่า ไล่ตู้ใหม่ สะอาดเหมือนเดิม
<laughs> หลานเว้า เบิ่งตูดซิ่งช่างคมกิจครับ โอ้ แข็งดีขนาด เลดเพิ่น ครับ น้องสมเฮา ส่ำนี้ก็เนาะ คลิปนี้เนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยวฮอดหน้างาน เดี๋ยวสิลงเบิ่งให้อีกทีหนึ่ง การทำงานเป็นจั่งใด แต่ละมื้อก็บ่ได้ลงคลิป คาเจ้าใส่กับหลาน ไล่หลานก็บ่ทัน <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ